ใช่ใช่มีดรัวมีดรัวด้วย
นี่ถ่ายไปเลย
ชื่อเงินมากห้า
เออ
ไอ้เหี้ยไม่มีปันคู่ไหนอะปืนพกยังรัวเลย
เป็นพกคู่เขาเมื่อกี้มันไม่ถนัด
เออ เฮ้ยเหี้ยกว่าจะตายกูได้ นะแม่งรู้ทุกจุดอะ
โอ้ครบอะ
โอมองยิงรัวล็อกหัวได้ไหม อ่ะเรียบร้อย อ้าวเงินมากเงินมากโดดดิก็โดด มันไม่โดดขึ้นเว้ย
เดี๋ยว
มันไม่โดดตามขึ้นมา
ไม่พอขึ้นว่ะ
หอขึ้นว่ะ เปิดมาเต็มแล้ว
ลงมาลงมา
ลบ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 
เอา
เออะ
เออ
อ้าวโปตายไปแล้ว
มาแล้วมาแล้วเอมาตัว เอมีตัวนึง รอรอรอ
Headshot.
กูรีบ
Triple kill.
เฮ้ย ดีดีดี
Chain killer.
โอ้แม่งเนี่ยโป ที่สามอ่ะ เออ กระโดดขึ้นนี่เลยแบบ ที่ก็กระโดดขึ้นเลย เนี่ยเอไอ้ดีดีดี หลังหลังซ้ายซ้ายสอง
อุ้ยเหี้ย
โอ้ย แม่งวางด้วยไอ้เหี้ย
<laughs> พลาดพลาด
โน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรเนี่ยจะโดดขึ้นกันปะ ได้ละ เหี้ยหอขึ้นละ
โอ้ เต็มเว้ย
อยู่ไหนวะ
มันแม่งวิ่งเล่นไหนเที่ยวดิแม่งจะยิงเล่นมั่ว
ไปหลบเออ หลบหาจุดหลบ
ดาวระเบิดดิ
Bomb has been planted.
อยู่ไหนอ่ะ
เอ
เฮ้ยในประตู
Bomb defused.
จบแล้วโปรแม่งจัดการหมดแล้ว
Mission success.
โปรก็โหดจริง
Okay, let's go.
ไอ้เฮียโดดกันเต็มเลยเฮ้ยมันโปรก็โดดด้วยไม่ใช่เหรอวะจะมันนั่งทำไมวะเนี่ยเอาไปเลยลิม
เออ เพิ่งรู้อ่ะเหี้ยก็กูเห็นแกเต็มตากระโดดขึ้นเนี่ย
รู้แล้วแล้วมันจะมารอมึงทำไมวะ
เอา
มารอคนนั่งให้นะ
บอก
เออ ออกเลยอะ หลบตรงกล่องเลย
เฮ้ยหลัง ไอ้ตัวหลังหลังไว้วะ
เหี้ยไม่ได้ยิงมั่ว
Double kill. Sector clear.
โอ้ยังอยู่ว่าอยู่ทน
All right, let's move out.
อุ้ยตกเวน โอเคได้ละ โอ้ขึ้นอีกแล้วพี่น้อง อุ้ยเหี้ยคุณคู่ ตุก เหี้ยตายหมดเลย
Blue team win.